สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel กระแตน้อยกับพามากินตำทะเลรวมค่ะ มากับบ่าวกำ <laughs> ย้านลืมเพิ่นบ่ <laughs> มื้อนี้ได้ทั้งหางหมึกกล้วยแล้วก็กุ้งสุกแล้วก็แซลมอนมีแบบสุกกับแบบดิบ
ทางนี้ดิบทางนี้ครับ
ส่วนทางนี้สุกเอามาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
เอาเลยนะครับ
นี่ ได้ถั่วมากับพร้อมพี่น้อง
เอาเลยได้ข่อย
เอา
ลุยเลยเด้
โอ้ใส่มือแล้ว
เนาะ เราใส่บ่วงครับ
เจ้าอยากจั่วเจ้าต้องซดน้ำ <laughs> มื้อนี้จัดแบบรวมมิตร
กุ้งเนื้อขาวดีเนาะ ว่าออกเป็นมันๆเลยจะบ่ลองบ่ตัว
นี่ก็แซ่บคือกัน
ว่า
หางหมึกกล้วยก็แซ่บอยู่
มันจะลวก จะลวกไหมจะลวก
ยังบ่ทันได้ชิม
ว่า <laughs> ว่า
มานำอาหารทะเลมา โอ้
ของคู่กันเนาะ พวกผักมันเนี่ยผักกาดดอกได้ครับมัน
สดเอาก่อน มาสิบ่สดมันสดบ่อัน มันตอนน้อยหยิบบ่ได้ ตัวลวกก็แซ่บ
มื้อนี้ก็อยู่ อัน ทาง ทุ่งไร่ทุ่งนาครับมื้อนี้
เนื้อกุ้งแบบ หวานๆเด้งๆ แซลมอนก็มันดี
ตัวให้มันดีเนาะ มันเป็นมัน
มื้อนี้ อาหารทะเลมีอันมากกว่า
คอปเตอร์บ่
โอ้ แบบเบิ้นหางใหญ่เลย บ่เบิดคำ
บ่เบิดบ่ <laughs> นึกว่าจะสิมุมบ่ได้ เป็นจั่งใดลองดู
กล้ามใหญ่แท้
หัวมันสิหยาบบ่หยาบนี่
หมึกกล้วยแบบยำพอดี
ว่านกินปิ้งเผาปลามื้อนี้ลงทะเลครับมื้อนี้ ทะเลรวม
จัดแบบรวมมิตรโลด <laughs> อากาศมื้อนี้พอดีแบบบ่ร้อนบ่หนาว ใส่กับผักสลัด
หือ อันนี้สิบ่ค่อยจวดปานใดนะครับย้านแต่น้อยกินนำบ่ได้หลายครับ
ว่าบ่จวดก็เติบอยู่ <laughs> แดงจึ่งๆ
อืม โอ้มันดีเลย
ใส่พริกแห้งสีแดง สีแดงคัก ผักแมงอยู่ตัวนี้
เรื่องผักปลอดสารจ้ะ
แมงอยู่แสดงว่าปลอดสารอยู่
โอ้ย เอา โอ้ยอิหยังเนาะ ข้อยมักตัวนี้นะ ตัวนี้แซ่บ
มันหยำง่ายวะ แซลมอนแบบลวกนี่แซ่บ
เออ แบบดิบก็แซ่บ
มันจะออกรสหวานๆเนาะ
เออ
พริกกุ้งนี่เนื้อเด้งๆ
ตัวนี้มันมันเนี่ย อ๋อ นี่เป็นตัวสมันนะ
มานำปลาหมึกบ่อน
บ่อยู่ ปรุงเป็นตำกับปลาหมึกเข้ากันให้เด้
หางหมึกแบบยำแบบกรุบๆ ตอนบักนาวบีบหัวกัน บ่ได้บีบใส่เบิดเด้อพี่น้อง เอามาเพื่อบีบใส่ เพื่อมักเปรี้ยว
ขออนุญาตใช้มือครับ
สดแซลมอน ลวกแล้วมันหดเข้า เหลือตอนน้อย แม่ง <laughs> ตัว แล้วตั้งแต่อันนั้นมัน
เอาอยู่บ่ผักฟัง แห้งเลยผัก
มักทั่วยังอยู่
เออฮะ
เออเอาสลัดสลัด
ผักกาดดอกบ่เอาบ่
มาให้เจ้าซะผักกาดดอก
บ่มักเนาะผักกาดดอกเนาะ กุ้งให้เจ้า ให้กุ้ง เด้งๆ
มึงอาจจะเห็นอยู่
เออ
ตัวนี้แซลมอน มันเอาแบบดิบกระแตน้อยเอาแบบสุก นี่พี่
ออกเป็นน้ำมันนะ
ใส่เทิงมือใส่เทิงช้อน <laughs> มื้อนี้เอาแบบรวมมิตรมาเลย
สดไปสดมา งามเบิดเลย อืม
เอามะนาวบีบหัว
อืม มันบ่สมบ่โท
อันบีบก็มีอันบ่บีบก็มี นี่อันบีบหัวโอ้ มันคือมีแต่ พริกเต็มอยู่แท้
<coughs> มันไปจากฝั่งผิดนะ
พามานั่งชมกับบรรยากาศ มีเทิงเสียงนกเสียง รถ
อืมอ้อตอนพริก <laughs> นี่เจ้า
เป็นตาเบิดบ่ว่าซั่น <laughs>
อืม เจ้าตัวนี้
แล้วว่าแซลมอนนี่แซ่บดี อืม
อืม เริ่มอยู่แน่แล้ว
ผักกลางนี่จะขมพี่น้อง สงสัยเป็นผักแก่แล้ว ไอ้ก่อนจะคำ พอดีกุ้งเบิด
<laughs> ปลาหมึกบ่
เอาแม่เจ้า
เอาเลย ตัวนี้ครับ เกือบกัน
เนื้อกุ้งแบบหวานๆเด้งๆแซลมอนก็แซ่บๆมันๆหวานๆ
โอ้ตำทะเลรวม
ตำทะเลรวม
<laughs> แซ่บครับมื้อนี้ บ่าวกำก็ขอขอบบุญคุณนะครับที่ เขามารับชมบ่าวกำเขามาคำแนะนำบ่าวกำนะครับเนาะ
กระแตน้อยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า มื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ